ว้าย เออยังบีบจมูกเลยนี่ไงนี่ไง ขี้เสร็จยัง
ไม่
ทำไม
เพชรที่หลัง
เพชรขี้แล้วเหลือแต่หนูเนี่ย
แต่ได้แต่ไม่แต่แต่ใช่ไหม
ขี้แล้ว
เพชรที่ไหน
ขี้แล้ว
ใช่
พลอยนี่แหละเอาเพชรเอาอีกแล้วเหรอเพชรเอาใส่หน่อยลูก เพชรเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฉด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 
<laughs>
มองคิดถึงเขา
มามา
ไอ้ฟ้าแรงพลอยเพชร
มาเราไปป่าดูผมแล้ว
นาย ลูกโป่งอยู่ไหน อย่าทำอย่าทำ โอ้
ทำไมเร็ว ตา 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 ตาตา น้องไม่ทำ ไม่แล้ว
ดูจมูกยายดิจมูกยายหักแล้วเนี่ย
ตาม ตามน้องไม่ทำน้องไม่ทำ
ไอ้ พลอย พลอยทำทำไมจ๊ะ
พอทำพวกกาไหมนะ
ทำตุ๊กตาทำไมจ๊ะ ตุ๊กตาเจ็บนะ พี่พลอยยัดเข้าไว้เลย
ปิดจอย
ขอ
ขอตัวตุ๊กตาก่อน
เอา ขอโทษตุ๊กตาก่อน
จากที่
เร็ว
มัน
ขอโทษพี่ตุ๊กตาจกไส้พี่ตุ๊กตาออกมาน่ะ เมื่อกี้ใครทำจมูกยายหักแล้วเนี่ย
ฮึ
ตาบอกเกิดใครวะ ตาบอกยายหักแล้วใครทำนะ ช่วยด้วย คุณหมอช่วยด้วยจมูกหัก โอ้ย จมูกโด่งก็เอามาแน่นอน ต้องใช้แต่ว่าไปหาหมอเรา โอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาไว้นอนดับหน่อย
คุณหมอคุณหมอพลอยช่วยด้วยหมอ ใครมาดึงจมูกยาย เดี๋ยวนะคะ
เราก็ที่
เดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนนะคะไปอาบน้ำให้น้องก่อนนะคะหรือว่าจะวางไว้ตรงนี้ดี